तो आपको बड़ा लग रहा है कौन ý thầy đăng tay để mà còn thành lên phân tích mọi <laughs> đồ どういて 烈火焚烧。<music> <music> Ah. <coughs> Hola เพื่อคุ้มเนื้อเพื่อคุ้มแก้มต้องเต้นแข่งกับท่านไทยเขาดังนั่นผู้ใจไทยจึงก่อพ้นทุกข์จากเพื่อโวยสัตย์ในน้องก่อพ้นจากใจน้องเสียง